สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
พอสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
แหมในรอบสัปดาห์นี้นะคะน้องหมีก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับพี่โสภณเช่นเคยนะคะแหมพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์สัปดาห์นี้ต้องถามก่อนเลย
กลับมาไหน กลับมาไหน
นั่นสิกลับมาพบกับท่านผู้ฟังไง
<chuckles> บอกว่ากลับมาแล้วคืออะไรอ๋อโอเค <chuckles>
<laughs> พี่โสภณเป็นไงบ้างคะสัปดาห์นี้มาให้ฟังหน่อย
ก็ได้กลับมาฝางครับกลับมาเพราะว่าลูกใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะก็กลับมาเยี่ยมหาอากงอาม่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเทอมก็จะได้แบบมันอีกสักพักหนึ่งกว่าจะได้กลับมาอะไรอย่างงี้ก็เลยกลับมาเที่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ กลับมาพักผ่อนแหละเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีเตรียม pitch กับ NIA เนาะอีกรอบ ก็มีอะไรอีกว่า ก็เดี๋ยวมี pitch เข้าบอร์ดแล้วก็มี pitch จริงวันที่18เดือนหน้าก็ ต้องเตรียมให้ดีอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวมีไปต้นเดือนก็มีของมานิมังกรเนาะก็อันนั้นก็มีหลายอย่างในตอนนี้ก็จะมีแบบมีแต่งานเข้ามาแล้วก็ขอมาพักเอาแรงก่อนอะไรประมาณนี้ใช่
นะคะ ต้องบอกว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันก็คือเรื่องมงคลอะเนาะก็คือการแบบว่าได้ทำงานคือมีงานรอดีกว่าแบบว่าอยู่ว่างๆนะเอาจริงเนาะ
ไม่รู้นะไม่มีใครรู้นะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
<chuckles> อุ๊ยฟังแล้วสะเทือนใจไม่เอาวันนี้เราต้องพูดแบบเรื่องดีเรื่อง
<chuckles>
positive นะคะ
<laughs> โอเค
เอาละ อ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับก็คืออาทิตย์นี้ไม่ได้มีอะไรมากก็พักผ่อนไปเที่ยวมาไปพักผ่อนไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาฟังครับผม
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆและการที่แบบอยู่กับครอบครัวอีกสำทับหนึ่งอ่ะนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้เราจะมาเมาเรื่องอะไรกันคะพี่โสภณ
ใช่แล้ว อือฮึ ที่จริงวันนี้ไปอ่านบทความหนึ่งมาแล้วก็อยากจะมาแชร์เรื่องประสบการณ์ของตัวเองมากกว่าเพราะว่ามันมีคำถามหนึ่งที่แบบวันนั้นที่ไปสัมมนาแล้วก็มีน้องคนหนึ่งถามอะไรเงี้ยครับว่าตอนที่เริ่มต้นทำสตาร์ทอัพอะ แล้วแบบคือทำใจได้ยังไงในการที่ออกมาทำสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยไม่กลัวเหรออะไรประมาณเนี้ยครับคำตอบคือกลัวนะ คือคำตอบคือกลัวแต่ว่าก็วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องแบบ5บทเรียนที่แบบได้เรียนมาแล้วกันได้แบบสัมผัสมาได้ประสบมาจากการออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ประมาณนี้ครับก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันเป็นยังไง5บทเรียนที่แบบเราได้เรียนมาระหว่างที่ Leap of Faith เนาะที่เขาแบบกระโดดออกมาจาก งานประจำแล้วก็ออกมาหาความที่ไม่แน่นอนอะไรเงี้ยครับ โอเคก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันเนาะก่อนที่ผมจะออกมาทำ Busy Rabbit นะครับผมก็มีงานประจำของตัวเองเนาะก็งานออฟฟิศนั่นแหละงานที่บ้านก็เป็นทำธุรกิจเนาะก็ได้เงินเดือนปกติครับเพราะว่าเป็นกงสีอะไรเงี้ยครับพอตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากจะทำธุรกิจของตัวเองในจังหวะนั้นอ่ะมันก็รู้สึกฮึกเหิมในช่วงเวลานึงเนาะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสนุกจังเลยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยพอผ่านมาถึงตอนนี้ครับ3ปี มันก็มีเรื่องแบบหลายๆอย่างที่เรามองกลับไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีบทเรียนเยอะจังเลยที่แบบเราสามารถที่จะแชร์ให้คนอื่นฟังได้อะไรเงี้ย ก็อย่างแรกเลยเนาะข้อแรก คือไม่ว่าจะเก็บเงินมากเท่าไหร่นะครับยังไงมันก็ไม่พออันนี้คือ
เดี๋ยว <chuckles>
<chuckles>
<laughs> โอเคช็อกแป๊บ
<laughs> ช็อกแป๊บใช่ไหมคือก่อนที่เราจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองอะทุกคนมันจะมีในหัวอยู่แล้วแหละว่าแบบเอยแบบอยากจะมีเงินสำรองสักแบบ6เดือนอยากจะมีเงินสำรองสักแบบปีนึงอย่างงี้ใช่ป่ะ
โอเค
ว่าเราต้องอยู่ได้โดยที่แบบไม่กินเงินเดือนไปสักแบบ6เดือนปีนึงอะไรเงี้ยหรือว่ามากกว่านั้น แต่ว่าพอมาออกมาจริงๆอะน้องหมีคือมันเคว้งมากนะมันเหมือนแบบ
อืม
มันเหมือนความรู้สึกที่ว่าเราเคยอยู่กับงานประจำเนาะแล้วแบบว่าทุกวันที่30ทุกวันที่1เราเห็นแล้วแบบมีเงินเข้ามาในบัญชีเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะ secure ปลอดภัยอะไรเงี้ยแล้วพอมาวันหนึ่งอ่ะคือหลังจากที่ออกมาทำธุรกิจของตัวเองอะครับพอมาวันหนึ่งอ่ะเราก็รู้สึกว่าผ่านไป1เดือนเนาะมีเงินธนาคารจำนวนหนึ่งอ่ะโอเค1เดือนก็ไม่เป็นไร2เดือนก็ยังไม่รู้สึกเท่าไหร่3เดือนก็เริ่มแบบเอ๊ะรู้สึกโหวงๆงี้ชอบกลไหมแบบเงินก็ไม่เข้ารายได้ก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยทำธุรกิจใช่ไหมมันก็ยังไม่ได้กำไรใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบ เริ่มเครียดเริ่มแบบรู้สึกว่า uncomfortable รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่รู้สึกแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมันจะเกิดคำถามขึ้นทันทีว่าตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่าวะคือแล้วก็พอผ่านไป 4เดือน5เดือน6เดือนปุ๊บเนี่ยแล้วก็ยังแบบ
อืม
ยังกำไรไม่ได้ยังไม่ได้แบบจ่ายเงินตัวเองได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเออโหวงจริงเว้ยโหวงจริงคือแบบทำไมตัดสินใจเร็วขนาดนั้นหรือว่าทำไมต้องทำอะไรนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา เรื่องปกติที่คุณจะรู้สึกงงๆที่คุณจะรู้สึกเก็บเงินมาเท่าไหร่มันก็เหมือนจะหมดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำเนาะก็คือ be smart กับเงินที่มีอยู่ ต้องวางแผนให้ดีว่าแบบเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะประคองชีวิตเราไปได้ไกลขนาดไหนเหมือนคล้ายๆแบบ ไม่ใช่แค่ business นะคือเงิน business คือเงิน business ถูกป่ะแต่ว่านี่คือเงินส่วนตัวที่เราใช้ทุกๆวันกินข้าวอะไรเงี้ยเราก็ต้อง be smart กับมันนะครับว่าแบบเราต้องรู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยการที่จะทำอะไรบางอย่างหรือว่าการใช้เงินในเรื่องบางเรื่องณเวลาเนี้ยครับมันมีความจำเป็นมากขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยครับต้องตัดสินใจให้ดีแล้วก็ ต้องพยายามเผชิญหน้ากับความรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเหมือนคล้ายๆกับแบบโอเคฉันมีเงินเท่านี้นะคือแบบเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนคนกำลังจะลดน้ำหนักอะน้องหมีแล้วแบบต้องขึ้นตาชั่งทุกวันอะมันมีผลสำรวจขึ้นมานะว่าคนที่ขึ้นตาชั่งทุกวันเนี่ยเขาจะลดน้ำหนักได้ดีกว่าหรือว่าแบบจะควบคุมอาหารได้ดีกว่าคนที่แบบ ไม่ขึ้นตาชั่งเพราะว่าเขาเห็นว่า progress ของเขาอะเป็นยังไงถึงแม้ว่าจะขึ้นหรือว่าลงอะไรเงี้ยครับหรือว่ามันจะดีหรือว่าเลวเนี่ย เขาก็จะเห็นว่าแบบมันมีการวัดผลอยู่ตลอดเวลาพอมีการวัดผลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้นไปในทางที่ถูกต้องมากขึ้นในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันรู้สึกไม่สบายใจกับเงินที่มีอยู่ในบัญชีก็เลยไม่ดูมันดีกว่า อะไรเงี้ยมันไม่ได้ไง แต่ว่าคุณต้อง confront หรือว่าแบบคุณต้องแบบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ว่าเอาเงินมานับเลยวางบนโต๊ะว่าแบบมีเงินเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ไปได้นานขนาดไหนมีอะไรที่จำเป็นที่ต้องจ่ายบ้างมีค่าประกันลูกมีค่าประกันรถมี ค่าโทรศัพท์มือถือต่อเดือนรายเดือนอะไรเงี้ยคือแบบต้องมานั่งเขียน plan กัน financial plan คือแบบตอนที่ออกไปทำธุรกิจของตัวเองจริงจังมากนะถึงแบบถึงขั้นจดอะว่าแบบว่าในแต่ละวันใช้เงินอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับจดเสร็จปุ๊บก็จะมานั่งเขียนว่าแต่ละวันใช้เงินได้เท่าไหร่ต้องแบบแจกแจงรายละเอียดมากขนาดนั้นนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเนาะสิ่งที่เรียนรู้ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะ save เงินมากเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณมีเงินมากมากพอไหมในการที่จะออกไปสตาร์ทอัพเนี่ยก็ รู้เลยว่ามันยังไงมันก็ไม่พอแค่รู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่คุณจะต้องเผชิญแล้วก็ ต้องเผชิญกับมันข้อที่2สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากหลายๆคนนะว่าหลายๆครั้งที่เขาแบบรู้สึกว่าอยากจะออกมาทำสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยครับหรือว่าอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองอะบางคนนะรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจพลาดอันนี้คือผมไปฟังจากประสบการณ์จากคนอื่นมา ที่ว่าออกมาทำธุรกิจของตัวเองเพียงเพราะว่าแบบไม่ชอบหัวหน้าอะไรเงี้ยต้องมีออกมาทำธุรกิจของตัวเองเพียงเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเหนื่อยกับงานที่ตัวเองทำเหลือเกินคือที่จริงว่าการไม่ชอบหัวหน้าก็เปลี่ยนงานถูกไหมก็คือแบบออกไป
อืม อืม
อาจจะแบบเปลี่ยนแผนกหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าแบบ รู้สึกว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยครับก็ลาพักร้อนหรือว่าไปพักผ่อนอะไรอย่างงี้ก็กลับมาแล้วก็มันก็ refresh เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสังคมเราครับในปัจจุบันอะเรามักจะเห็นคนที่แบบ idolize คนที่ออกมาทำสตาร์ทอัพคนที่แบบ make big move อะไรเงี้ยในชีวิตแต่ที่จริงจะบอกว่ามันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะมันไม่ได้สวยหรูนะคือแบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันด้วยฐานะที่ว่าเราออกมาแล้วเราได้ทำแล้วเนี่ยเนาะเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แบบกุหลาบ โรยตลอดทางอะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นในการที่แบบออกมา big move sudden change ของตัวเองหรือว่าแบบกระโดดออกมาจาก comfort zone เลยโดยที่แบบไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าที่จริงแล้วอะครับการที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเท่จังเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เราลุกมาทำงานทุกวันนะมันก็เป็นความรู้สึกอยู่ช่วงนึงนะแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆอะครับมันจะไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันจะรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำถ้ามันไม่ใช่ passion จริงๆถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนข้อที่2ที่ผมเรียนรู้มากับสตาร์ทอัพหลายๆคนที่ออกมาทำสตาร์ทอัพแล้วรู้สึก fail หรือว่าอะไรเงี้ยนะเพราะเขาแบบไป idolize การทำสตาร์ทอัพบทเรียนข้อนี้ก็คือว่า it's okay to stay ก็คืออยู่ที่เดิมอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรคือไม่ว่าคุณจะทำงานบริษัทหรือว่าไม่ว่าคุณจะทำสตาร์ทอัพหรือว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียของมันเนาะอย่าไปคิดว่าการออกมาทำธุรกิจของตัวเองหรือว่าการอยู่ในบริษัทที่แบบ เป็นรายเดือนอะไรเงี้ยครับจะมีแต่ข้อเสียอย่างเดียวมันไม่ใช่มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำคืออะไรถ้าคุณคิดว่าการออกมาทำสตาร์ทอัพแล้วมันได้ fulfill บางอย่างในชีวิตของตัวเองหรือว่าได้ทำตามความฝันที่ตัวเองแบบอยากจะทำมากหรือว่าแบบได้ออกมาแล้วได้แบบได้มีเวลาใช้กับครอบครัวมากขึ้น ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะคุ้มในการที่จะ take pay cut เนาะแบบอ่ะได้เงินน้อยลงหรือว่าแบบทำงานมากขึ้นแต่ว่าได้ fulfill บางอย่างในชีวิตของตัวเองหรือว่าได้ fulfill ในสิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็คือว่ามันก็มีคุณค่าของมันแต่ว่าถ้าสมมติเรารู้สึกแค่ว่าเฮ้ยงานมันเหนื่อยหรือว่าไม่ชอบหัวหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็อย่าไปด่วนตัดสินใจเพียงเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทำสตาร์ทอัพดีกว่าไหมหรือว่าไปทำธุรกิจของตัวเองดีกว่าไหมอะไรเงี้ยครับ มัน it's okay to stay เนาะก็คือแบบอยู่ในที่ที่อยู่เนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นถ้าคุณมาลองมองถึงข้อดีของมันหรือว่าถ้ามันไม่ได้แบบรู้สึกว่าคุณต้องย้ายจริงๆหรือว่าต้องเปลี่ยนข้อที่3ก็คือ เรื่องของเหตุผล ที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างแล้วกันก็คือว่าเวลาเราเริ่มทำอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยครับเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยลืมถามตัวเองอะครับว่าเหตุผลที่จริงๆแล้วอะครับที่เราอยากจะทำอันเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ อะไรเงี้ยครับคือบางคนก็แค่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำตามกระแสเพราะว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจที่แบบกำลังมาแรง หรือว่าบางคนก็แค่รู้สึกว่าแบบเนี่ยเห็นคนอื่นแบบบอกว่าทำแบบนี้แบบนี้แล้วจะประสบความสำเร็จ ก็ออกไปทำตามเขาอะไรเงี้ยครับซึ่งบางคนไม่ได้ถามตัวเองเลยว่าทำไมเขาถึงอยากจะออกไปทำอย่างนั้นหรือว่าทำไมถึงแบบไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วให้ดีขึ้นกว่าเดิมบางคนก็ลืมถามคำถามเนี้ยกับการที่แบบว่าก่อนที่จะ quit เนาะก่อนที่จะแบบเลิกงานเลิกจากงานประจำที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยเลิกถามว่าเอ้ยทำไมฉันถึงยังแบบมันฉันยังควรจะทำตรงนี้อยู่แทนที่จะไปทำสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยครับผมก็คือ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ถามตัวเองว่าทำไมถึงอยากจะไปทำสตาร์ทอัพแล้วตอบไม่ได้มีเหตุผลที่จริงๆที่ตัวเองตอบไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ควรจะทำข้อที่4ก็คือเรื่องของการเป็นคำถามที่ผมถามตัวเองบ่อยมากเลยว่า ถ้าเราไม่ทำอันเนี้ยแล้วถ้าสมมุติว่าผมไม่ทำสิ่งเนี้ยแล้ว อีก20ปีอีก30ปีเมื่อผมกำลังจะ ตายอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกเสียดายไหมอันนี้คือเป็นคำถามที่ผมตัวเองถามตัวเองเนาะคำตอบก็คือ มันก็ไม่ได้แคร์อะไรมากขนาดนั้นก็อย่าไปทำมันแต่ถ้าสมมุติว่า เรารู้สึกว่าแบบ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ลองทำแต่รู้สึกว่าเสียดายมาก จะรู้สึก regret for the rest of my life เหมือนคล้ายๆแบบถ้าสมมติพี่ไม่ได้ออกมาทำสตาร์ทอัพของตัวเองอะไรเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม
พออายุ80แล้วยังนั่งทำงานอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งมันอาจจะไม่ได้แย่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้นะ เพียงแต่ว่า
อืม
มันอาจจะเป็นคำถามที่ค้างอยู่ในหัว ระหว่างที่แบบ say my last word กับ <chuckles> my kid อะไรเงี้ย ว่าป๊าป๊ารู้สึกแบบเสียดายจังเลยที่ไม่ได้ไปทำนู่นทำนี่ตอนที่อะไรเงี้ยครับตอนที่มีนู่นมีนี่เนาะก็เนี่ยครับเราไม่อยากจะคือเราไม่อยากที่จะรู้สึกแบบนั้นตอนที่เราแก่ตัว หรือว่าแบบตอนที่เราอายุ80 90เราต้องมารู้สึกว่าเสียดายจังที่ไม่ได้ทำแบบนั้นเนี่ยแหละก็ถ้าสมมุติว่าอะไรก็ตามที่อยากจะทำก็ให้ถามคำถามนี้กับตัวเองว่า มีสิ่งเนี้ยถ้าเราไม่ทำมันอะเราจะรู้สึกเสียดายไหมในอีก30ปีข้างหน้า40ปีข้างหน้า50ปีข้างหน้า ถ้ารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะที่ผมเรียนรู้มาก็คือว่ามันไม่มีคำตอบทุกอย่างสำหรับการทำธุรกิจของตัวเองคือตอนที่ผมจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองอะครับ ก็คุยกับหลายๆคนนะ ก็คือว่า หลายๆคนทั้งแบบเตี่ยแม่ทั้งพี่สาวอะไรเงี้ยทั้งแฟนเนาะตอนนั้นแล้วก็ ตอนนั้นก็มีลูกเพิ่งมีลูกขวบนึง ก็นั่งคุยกันครับว่า สิ่งที่ จะทำเนี่ยมันโอเคไหมมันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อย่างนึงที่ต้องเข้าใจนะครับว่า คุณไม่เห็นเส้นทางทั้งหมดตั้งแต่ก้าวแรก ที่ออกเดิน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคุณไปคุยกับใครหรือว่าไปคุยแผนกับใครนะครับ ให้ระวังคือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ supportive แล้วก็แบบ supportive แบบโง่ๆเลยนะคือแบบเอ้ยมึงลุยเลยมึงทำได้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีเหตุผลบางคนก็เป็นคนที่ negative แล้วก็แบบเฮ้ยอย่าไปทำเลยแบบมันชีวิตมันโหดร้ายมันแบบ ออกไปทำไม่ใช่ทำธุรกิจมันจะทำง่ายๆนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมีสองหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรนะครับก็พยายามนึกไว้ว่าอ่ะสิ่งที่เราจะทำเนี่ยต่อไปพรุ่งเนี้ย มันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆใช่ไหมมันมีคำถามอยู่แล้วล่ะว่าคำถามเข้ามาในหัวเนี่ยมันเป็นคำถามที่แบบเยอะมากๆเวลาที่จะออกไปทำธุรกิจของตัวเองหรือไปออกไปทำสตาร์ทอัพของตัวเองเนี่ยคุณไม่มีทางเห็นเส้นทางทั้งหมดตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกเดิน เนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะวางแผนไม่ได้เราอาจจะแบบวางแผนไว้ว่าในอนาคต5ปี10ปีหรือว่าแบบอยากจะให้แบบธุรกิจปีหน้าเป็นยังไงธุรกิจ2ปีหน้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเราอาจจะวางแผนได้แต่ว่า มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีคำตอบทั้งหมดก่อนที่จะออกไปทำธุรกิจของตัวเองอันนี้คือ positive thinking นะแล้วก็รู้สึกว่าคนที่แบบอยากจะออกไปทำธุรกิจเองเนี่ยครับแน่นอนว่าเขาก็ต้องเป็นคนกล้าหาญพอสมควรเนาะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ากล้าบ้าบิ่นโดยที่แบบไม่มีแบบแผนการอะไรนะแต่ว่ากล้าแล้วก็พยายามวางกรอบของความบ้าบิ่นนั้นไว้ ควบคุมมันให้ได้แล้วก็ทำมันให้ได้ตามแผนที่ตัวเองวางไว้เนี่ยครับอันไหนที่ทำแล้วมันไม่ได้ตรงตามแผนก็อย่าไปด่าตัวเองอย่าไปทำร้ายตัวเองหรือว่าแบบอย่าไปพุทดาว ความรู้สึกของตัวเองให้มันแย่เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นตามแผนเพราะอะไรทำไม เรามาวางกลยุทธ์กันใหม่อะไรเงี้ยครับซึ่งอย่างผมเองอะครับถ้าสมมติวันหนึ่ง Busy Rabbit ล้มนะผมก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรเรา ได้ทำในสิ่งที่ ผมได้เรียนรู้ละแล้วผมก็รู้สึกว่าผมคุ้มละในการที่จะออกมาทำแล้วก็นะครับถ้าสมมติผมไม่ได้ออกมาทำ Busy Rabbit เองนะครับผมก็ไม่ได้มาเจอน้องหมีถูกป่ะไม่ได้มานั่งทำพอดแคสต์อย่างนี้ไม่ได้มานั่งแบบ
อืม
เรียนรู้ในสิ่งหลายๆอย่างที่เราได้เรียนรู้ในการลงมือทำกับการทำธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่ได้ออกมาทำแม้ว่ามันจะมีปัญหาตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะเนาะมันก็ทำให้เราได้เติบโตแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราสามารถที่จะแบบแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวันนะครับประมาณนั้น
นะคะถือว่าอันนี้พูดจริงๆนะจากการที่จัดมาประมาณ40กว่าตอน นะคะ รู้สึกว่า episode นี้เป็น episode ที่ดีงามมากสำหรับใครที่คิดจะทำธุรกิจหรือว่าตั้งคำถามกับตัวเอง เมื่อลาออกจากงานแล้ว แล้วแบบเรากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ครับ ก็
จริงๆนะคือทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดเนาะพี่เนาะว่าไหม
ใช่ครับ ความเสี่ยงมากๆด้วยยิ่งแบบ คือมันมีคำพูดหนึ่งคำพูดนะที่ผมชอบมากเลยเขาบอกว่า the three most harmful addictions are heroin carbohydrate and monthly salary อะครับ คือก็คือแบบ
โห
พอเราได้เงินเดือนปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึก secure ทันทีเดี๋ยวสิ้นเดือนมามีเงินแต่พอมันออกไป ที่เหมือนแบบออกเรือแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหนบ้างอะไรเงี้ยครับบางทีมันก็
อืม
เคว้งๆแต่ว่าผมก็อยากจะให้กำลังใจกับคนที่แบบออกไปทำธุรกิจของตัวเองนะว่า ก็อย่าไปท้อแท้กับมันเนาะก็มัน life has a way อะครับก็คือแบบยังไงมันก็ต้อง find way ของมันไปเรื่อยๆอะ อย่าไปคิดว่าเออออกมาแล้วแบบโอ๊ยมันท้อแท้เหนื่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยครับแน่นอนมันเหนื่อยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไปได้เรื่อยๆของมันนะผมเชื่ออย่างนั้นอืม
นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เอาจริงๆ ไม่ว่าท่านจะเป็นพนักงานเงินเดือนที่คิดอยากจะลาออกนะคะ หรือว่าคนที่เริ่มทำธุรกิจแล้วแบบช่วงนี้เหมือนกับเจออะไรหลายอย่าง โอ้ ปีนี้เป็นอะไรที่เป็น
โหดร้ายมาก
challenge มากต่อทุกคน
อืม
เนาะ ก็ จริงๆชีวิตมันก็มีเท่านี้แหละ แล้วเราก็ใช้มันให้คุ้ม
ใช่แล้ว
<laughs> พูดตามตรง
โอเค
นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันจนจบรายการ แล้วเราบอกจริงว่าตอนนี้แบบรู้สึกอยากให้ฟัง ตั้งแต่จัดมา ตอนนี้เหมือนเป็นตอนที่แบบฟังแล้วเคลิ้มมากนะคะ
อืม
หลายๆประเด็น
อืม
นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกัน สำหรับเสาร์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ กับน้องหมีและก็พี่โสภณนะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนจะต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ